ได้เวลาที่เราจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ตอนนี้เราก็แสดงว่าเราเข้าเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าประทานบท แนวทางการปฏิบัตินะ ที่เราจะได้สวดคล้ายๆพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะตามอัธยาศัย อัธยาศัยในการที่จะฝึกหัดปฏิบัติของเราก็คือ แนวทางการปฏิบัติเจริญกรรมฐาน ว่าด้วยสติปัฏฐานสี่นะสติปัฏฐานสี่ซึ่งเป็น อารมณ์กรรมฐานเมื่อเรา อาศัยสติปัฏฐานสี่เป็น อารมณ์เป็นที่ระลึกทำให้เราปลอดภัยจากกิเลสนะ พุทธเจ้าเคยแสดงตรัสเรื่อง สติปัฏฐานสี่เหมือนเขตแดนของบิดาหรือว่าเรามีที่พึ่ง เรามีสติปัฏฐานสี่เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเมื่อระลึกก็ ระลึกอยู่ ได้ที่พึ่งอยู่นั่นเองมีที่พึ่ง พอเราระลึกปุ๊บสิ่งที่ระลึกนั่นแหละจะเป็นเป็นที่พึ่งของเราป้องกันเกราะป้องกันอันตรายไม่ให้เราไปยินดียินร้าย องค์ทรงแสดงว่าสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเหมือนเขตแดนของบิดาถ้าเราอยู่ในเขตแดนอยู่ใน การดูแลของบิดา บิดาก็จะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยจากอันตราย นานาประการ ก็เปรียบเทียบยกตัวอย่าง องค์ทรงแสดงนกมูลไถนกที่กิน เศษ ไส้เดือนเศษแมลงตามเวลาผานไถมันไถไถไถพลิกดินพลิกดินมันก็จะมีแมลงแมลงโผล่หัวโผล่ ถูกตัดถูกขาดหรือยังมันดิ้นอยู่หรือว่ามันเป็นตัวดิ้นออกมาจากก้อนขี้ไถ ที่เขาไถใหม่ๆแมลงต่างก็ออกมาอีกนกมูลไถก็ไปหากินอย่างนี้นะกิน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 ไปกินมันก็มีที่พึ่งก้อนไถมันมันขรุขระขรุขระเป็นที่สูงที่ต่ำนกก็ไปกินตรงที่ต่ำๆเพราะว่าแมลงมันได้ตกไปดูอยู่ที่ต่ำๆของร่องที่ไถตรงร่องที่ลึกที่สุด ไอ้เหยี่ยวสัตว์ร้ายต่างๆก็ไม่เห็นนกที่กำลังกินอยู่ในร่องที่ไถมันก็จะได้ที่พึ่งอยู่นั้น แต่เผอิญท่านนกนั้น ไม่ได้หากินตาม ร่องขี้ไถตามที่ที่ที่ชาวนาไถนาไปกินในที่ลานที่ กว้างๆไม่มีอะไรปิดบังนกน้อยนั้นนกน้อยก็จะถูกอันตรายเช่นว่าในคราวนั้นนกน้อยก็เผลอไปกินนอกเขตแดนคือไปกินนอกเขตที่เขาไถนาเป็นในที่โล่งที่กว้างเหยี่ยวตัวหนึ่งก็เห็น นกมูลไถได้มากินนอกนั่นก็ เห็นชัดเจนก็เลยโฉบมา จับนกนั้นไปนกนั้นก็พร่ำเพรื่อว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ ออกออกหากินนอกเขตแดน บิดาของเรานกเหยี่ยวตัวนี้ก็ไม่สามารถจะทำอันตรายเราได้ นกมูลไถก็พร่ำเพรื่อไป ว่าพอดีเหยี่ยวก็ได้ยินได้ยินไปก็เอา เจ้าตัวเล็กๆจะมีบิดาคุ้มครองเจ้าได้ยังไง ก็เลย ต่อรองกันว่าถ้าถ้า ไอ้ เหยี่ยวก็บอกว่าถ้าถ้าเจ้าไปอยู่ในเขตแดนของบิดาของเจ้าแล้วเราเจ้าจะปลอดภัยนะเดี๋ยวเราจะปล่อยเจ้าไป ถ้าเรา ปล่อยเจ้าไปแล้วเราจะจับทั้งเจ้าด้วยทั้งพ่อเจ้าด้วย นกมูลไทยก็ก็ ก็ได้ถูกปล่อยไปปล่อยไป ก็ไปแอบไปหลบซ่อนอยู่ในร่องที่ไถแล้วก็ ให้เวลาเหยี่ยวลงไปโฉบท้าเหยี่ยวลงไปเหยี่ยวก็ เห็นนกมูลไทยอยู่ในแถวทุ่งนาตรงนั้นแวบแวบแวบ นกมูลไทยก็เห็น เหยี่ยวลงมาก็หลบ หลบเข้าไปในร่องที่ไถวิ่ง วิ่งบิน ตามร่องที่ไถร่องร่องเป็นลืมๆนะ เหยี่ยวก็ตามไม่ทัน แล้ววิ่งบินโฉบลงมาด้วยความเร็วทำให้ หน้าอกของเหยี่ยวกระแทกก้อนขี้ไถตาย ตายเลยนี่คือนกมูลไถก็ปลอดภัยเพราะอยู่ในเขตร่องมูลไถ ผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนกันถ้าเรามี เขตบิดาแดนของบิดาก็คือในสติปัฏฐานสี่ในกายเวทนาจิตธรรมที่เราฝึกหัดปฏิบัติเราก็จะปลอดภัยจากความยินดียินร้ายมันเป็นกิเลสเหมือนกับเหยี่ยวมันเฉียว เอา เราไม่ให้อยู่ในสติปัฏฐานในกายเวทนาจิตธรรมนี้ อันนี้พระเจ้าก็ทรงแสดงนะ ทำให้เราได้คุ้มครองได้ ได้ถูกคุ้มครองจากสตินะสติจะคุ้มครองเหมือนบิดาของเราคุ้มครองเราให้ปลอดภัยสติสัมปชัญญะที่เราฝึกที่เรากำลังเจริญ อยู่นั่นแหละมันคุ้มครองเราไม่ให้ยินดียินร้ายไม่ให้เกิดกิเลสต่างๆทำให้เราบริสุทธิ์ทำให้เราปลอดภัยปลอดภัยจาก กิเลสกรรมวิบากอะไรต่างๆก็ เป็นที่เป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวเราจะได้สวดนะบทสติปัฏฐานสูตรนะเดี๋ยวจะกล่าวนิดหนึ่งเนาะ สติปัฏฐานสูตรเป็นสูตรเบื้องต้นนะเขาเรียกว่าเป็นเป็นแนวทางการปฏิบัติ ทางการปฏิบัติเขาเรียกมรรคมรรคคือหนทาง เมื่อที่เราสวดอริยมรรคมีองค์แปดอริยมรรคมีองค์แปดเป็นหนทางอันประเสริฐ ให้ไกลจากกิเลส มรรคเป็นเส้นทางเป็นแนวทางปฏิบัติที่ทำให้เราไกลจากกิเลสไกลจากข้าศึกคือกิเลส แต่ว่า อริยมรรคมีองค์แปดก็เรียกเป็นเป็นมรรคทาง ที่สำคัญที่สุดแต่ว่ามรรคทางที่สำคัญที่สุดจะเกิดขึ้นได้ด้วยมรรคเบื้องต้นสติปัฏฐานสี่นี่แหละ เป็นมรรคเบื้องต้นเรียกอุปภาคมรรคมรรคเบื้องต้นเพราะว่าถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ และก็สัมมาสติข้างหน้าก็จะไม่เกิดขึ้นขณะที่เราเจริญสติ สัมปชัญญะสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็เป็น สติปัฏฐานสติสัมปชัญญะเบื้องต้นมันก็เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสติ สัมมาสติที่เราสวดใน อริยมรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานสี่จะต้องเกิดก่อนเกิดขึ้นก่อนสติปัฏฐานเพื่อให้สมบูรณ์ทั้งทั้งหมดเลยเป็นความรู้สึกตัวทุกพร้อมในกายเวทนาในจิตในธรรม เมื่อสภาพพร้อมนี้ทำให้สติมีกำลังมากขึ้น แต่ว่ากำลังมากขึ้นก็จะพัฒนา องค์ธรรมของ ทางที่จะ ไปสู่อริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็เส้นทางระหว่างนั้นก็มี ตัวอะไรมีอิทธิบาทสี่ต้องมีอิทธิบาทในการที่จะขับเคลื่อนเรา ให้มีฉันทะมีความพอใจให้มี วิริยะมีความภาคเพียรในการที่ให้เกิดสติสัมปชัญญะมี ตัวฉันทะมีวิริยะมีจิตตะเอาใจใส่เป็นพิเศษใจใส่ใจให้ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ วิมังสาใคร่ครวญเช็คดูด้วย ด้วยปัญญาด้วยวิมังสาด้วยปัญญา ในการที่ใจจะเกิดให้สติปัฏฐานสี่จะเกิดขึ้นต้องอาศัยอิทธิบาทสี่นั่นแหละอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วก็ ฉันทะ อะไรเกิดขึ้นอีกสติปัฏฐานสี่จะเกิดขึ้นด้วยอิทธิบาทแล้วก็ต้องอาศัยธรรมประธานสี่ที่เราสวดเมื่อเช้านี้ ต้องมีความเพียรที่จะป้องกัน ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น วายามะความเพียรป้องกันอกุศลเมื่อกุศลเกิดขึ้นก็ต้องละ เมื่อกุศล ถูกละไปก็ด้วยด้วยกุศลที่เกิดขึ้นจะทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเมื่อกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ทำติดต่อให้มันเจริญงอกงามให้พัฒนาให้มีกำลังของสติสัมปชัญญะแกล้วกล้ามากขึ้นจะเป็นการทำ กุศลให้เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นเต็มรอบจนถึงไกลจากกิเลสบรรลุ คุณธรรมต่างๆมากมายก็เพราะนี่แหละด้วย อำนาจของ ความเพียรเพียรให้เกิดสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็เมื่อสติปัฏฐานเกิดขึ้นด้วยอาศัยอิทธิบาทสี่ แล้วก็ สัมมาประธานสี่หรือว่าที่เราสวดสัมมาวายามะสมบูรณ์ขึ้นทำให้เกิดกำลังกำลังของสติสัมปชัญญะเราใส่ใจมันก็ใส่ใจได้ง่ายจะใส่ใจการก้าวก็เห็นก้าวใส่ใจการหายใจเข้าก็เห็นการหายใจหายใจเข้าอย่าง อย่างคล่องตัวมันมีกำลังขึ้นมาหรือมีความเป็นใหญ่ขึ้นมาเป็นใหญ่ที่จะใส่ใจเองพอก้าวมันก็ใส่ใจเอง ก็ใส่ใจได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นชำนาญขึ้นก็มีกำลังมีความเป็นใหญ่ในการที่จะใส่ใจสังเกตตัวสติสัมปชัญญะนี้มีกำลังเป็นเบื้องต้น ไม่ใช่สติตัวเดียวมี ที่ว่าอินทรีย์ห้าพละห้ามีสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ มันมีองค์ธรรมเจริญขึ้นแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ที่เราเห็นชัดคือสติเราคล่องขึ้นชำนาญขึ้น คล่องแคล่วใส่ใจได้ง่ายขึ้นใส่ใจเองของมันได้โดยง่ายดาย โดยไม่หลงลืมถ้าเราทำให้คล่องแคล่วชำนาญ เราทำให้คล่องแคล่วชำนาญเพื่อไม่ให้หลงลืมจะก้าวทุกครั้งต้องสังเกตจะหายใจทุกครั้งก็ต้องสังเกตหายใจออกทุกครั้งก็สังเกตเพื่อให้มีกำลังมันจะไม่หลงไม่ลืม เมื่อไม่หลงไม่ไม่ลืมแหละมันจะมีกำลังขึ้นมากำลังใส่ใจเองเมื่อเรา ทำไร่ทำนาทำสวนทำทุกวันทุกวันก็คล่องก็ทำเองง่ายเองหรือเราตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเก็บที่หลับที่นอนมันก็ทำของมันเองโดยไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องมีอะไรบังคับไม่มีใครจูงใจเราก็ทำโดยง่ายได้เพราะเราทำจนเคยชินเคยเป็นกำลังเป็นความเคยตัว ก็ทำให้ให้คุ้นเคยได้มีกำลังกำลังทำเอง โดยไม่ต้องมีอะไรมีอุปทานมี รางวัลมีอย่างนู้นอย่างนี้เราทำโดยปกตินั่นเองให้มันมีกำลังมันก็ทำเองมันมีกำลังมันก็คล่องแคล่วชำนาญเรื่องเป็น เจริญพัฒนาไปสู่โพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้จิตรู้แจ้งรู้แจ้งในสภาวธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันเกิดขึ้นมันบริบูรณ์มัน องค์ของสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญามันเกิดขึ้นที่ว่า ตัวโพชฌงค์ก็มีสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิทยะสัมโพชฌงค์การสอดส่องใคร่ครวญในประเด็นธรรมต่างๆวิจัยธรรมทำประเด็นแต่ละ หัวข้อแล้วแต่กรณีแล้วแต่ หัวข้อเช่นว่าเราเจริญ ใน กายเวทนาจิตธรรมก็ก็เจริญอย่างนี้มันคล่องแคล่วชำนาญสอดส่องดูมันมันสมบูรณ์ไหมใส่ใจเบาเห็นเบาชัดเจนไหมมันก็สอดส่องดูมันเบาจริงไหมหรือมันคิดเอาอันนี้ มันก็สอดส่องดูใส่ใจความสบายมันสบายจริงไหมสบายแล้วเราชอบใจไม่ชอบใจมันไปถึงสภาพธรรมที่ปรุงแต่งไหมก็สอดส่องหาสภาวะธรรมที่มันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกัน มันก็สมบูรณ์ในโพชฌงค์องค์การตรัสรู้ในส่วนของสติในส่วนของธรรมวิทยะในส่วนของ สติสัมปชัญญะปัสสัทธิความเบาเนื้อเบาตัวปีติความเป็นสุขสมาธิความเป็นสมาธิอุเบกขาความ วางเฉยอย่างรู้เท่าทันอย่างนี้มันก็พัฒนาไปแล้วก็สติก็สมบูรณ์มากขึ้นไปสู่ สัมมาสติในอริยมรรคองค์แปดก็ตามมาเป็นมรรคเบื้องปลายเมื่อสติ สัมปชัญญะสมบูรณ์องค์ธรรมอื่นๆสมบูรณ์ขึ้นศีลสมาธิปัญญาใน สัมมาทิฏฐิความเห็นโดยปัญญาก็ถูกต้องความเห็น ในการดำริออกจาก ที่ว่าความดำริชอบก็เกิดขึ้นสมบูรณ์ทำ ทางการงานทาง ที่ว่าศีลในส่วนสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะมันก็สมบูรณ์ในส่วนของศีลในสมาธิก็ ความเพียรก็ถูกต้องแล้วความเพียรในสัมมาวายามะที่เราสวดเมื่อเช้านี้ก็จะสมบูรณ์เมื่อเมื่อเมื่อปลายทางเลยตอนนี้เราก็เริ่มต้นอยู่แล้วก็พยายามทำให้เกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นก่อนอันนี้เป็นแนวทางสุดท้ายก็ อริยมรรคก็สมบูรณ์หรือว่าองค์มรรคประชุมกันรวมกันมรรคสมังคีมันก็ประหัตประหารกิเลสเพราะว่าเรา มีสติครั้งหนึ่งก็กิเลสก็ไม่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแหละพอสติสมาธิสมบูรณ์ในอริยมรรคในองค์แปดมรรคสมังคีศีลสมาธิปัญญามันสมบูรณ์แล้ว กิเลสไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมันก็บรรลุธรรมพ้นถึงธรรมตรัสรู้ รู้แจ้งในธรรมบรรลุ คุณธรรมต่างๆมากมายหลายประการนี่ก็คือ เส้นทางของการปฏิบัติเริ่มต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ปลายทางด้วยอริยมรรคมีองค์แปดในระหว่าง กลางที่ สติปัฏฐานสี่ที่เราฝึกและปลายทางที่อริยมรรคมีองค์แปดก็มี อิทธิบาทสี่กำลังใจฉันทะพอใจ วิริยะภาคเพียรจิตตะเอาใจใส่วิมังสาใคร่ครวญประเมินผลเช็คดูด้วย ความ รู้เท่าทันอย่างอย่างดีอย่างโยนิโสมนสิการแล้วก็ใช้ความเพียรวิริ ในการที่จะป้องกันในการที่จะละกิเลสในการที่ทำให้กุศลคือสติสัมปชัญญะเกิดขึ้น และทำให้อิทธิบาทสี่ทำให้ อินทรีย์ห้ามีกำลังทางสติสติอินทรีย์วิริยินทรีย์ความเพียร สติ สมาธิปัญญามันก็เกิดขึ้นสมบูรณ์แล้วมีกำลังที่จะทำง่ายของมันเองสะดวก แล้วก็ไปสู่การที่จะองค์แห่งการตรัสรู้โพชฌงค์เกิดสติเกิดปัสสัทธิเกิดปีติเกิดสุขเกิดอุเบกขาขึ้นมาแล้วก็ มรรคอื่นก็รวมกันเป็นมรรค ของอริยมรรคมีองค์แปดก็มามาประชุมรวมกันทำหน้าที่ประหัตประหารกิเลสตามคุณธรรมของตนเองที่มันชัดเจนในประเด็นไหนก็จะทำให้ ปลายทางเกิดบรรลุ คุณธรรมต่างๆได้อันนี้คือแนวทางการปฏิบัติ ในในใน เบื้องต้นเริ่มด้วยสติปัฏฐานสี่แล้วก็ปลายทางอริยมรรคมีองค์แปดที่เป็นอริยมรรคมีองค์แปดก็ไปรู้แจ้งในอริยสัจสี่ถ้าเราสวดในอริยมรรคมีองค์แปด ในส่วนของสัมมาทิฏฐิก็ไปเห็น ทุกข์ สภาวธรรมความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอยู่นั้นเป็นเป็นทุกข์เป็นสภาพที่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีความเป็นทุกข์มีความเปลี่ยนแปลงด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ เราก็รู้แจ้งในสภาวะธรรมทุกข์นั้นแล้วก็เมื่อเราสังเกตเอาใจใส่ด้วยสติสัมปชัญญะโยนิโสถึงทุกข์นั้นก็จะรู้สาเหตุรู้สมุทัย สมุทัยสัจก็เกิดขึ้นแก่ เราผู้ใส่ใจในทุกข์นั้นว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้พอเรากำหนดรู้ก็จะไปเห็นสาเหตุของมันทุกข์เมื่อ เข้าใจเห็นสภาวะธรรมที่เป็นเหตุสมุทัย สัจก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เราก็ เมื่อมีสมุทัยมีเหตุแล้วก็ไม่ทำให้เหตุมันเกิดขึ้นก็ป้องกันไม่ให้เหตุเกิดขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะไปรู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้เหตุ ความเผลอสติเกิดขึ้นไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น กิเลสไม่เกิดขึ้นมันก็นิโรธมันก็ดับเราดับด้วยเราเจริญ มรรคสัจคือเจริญสติสัมปชัญญะเป็นเบื้องต้นเอาสติสัมปชัญญะไปกำหนดรู้ทุกข์นั่นคือเจริญมรรค เราก็จะไปรู้แจ้งในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราก็บริบูรณ์เมื่อเราบริบูรณ์อย่างนี้ องค์ธรรมอื่นกิเลสอื่นไม่เกิด องค์ธรรมอื่นเจริญงอกงามยิ่งขึ้นความสมบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะศีลสมาธิปัญญาก็เจริญขึ้น ฝ่ายที่ไม่เกิดก็คือกิเลสไม่เกิดขึ้นมันก็ตายมันก็หมดไปเราก็ไกลจากกิเลสสู่อริยมรรคเป็นแปดเป็นหนทางประเสริฐแล้วก็ประเสริฐเพราะมันไม่มีกิเลสมารบกวนให้เราเป็นทุกข์ให้เรายินดียินร้ายอันนี้คือแนวทางการปฏิบัตินะ และในสติปัฏฐานสี่นั้นเป็นแนวทางที่ปฏิบัติที่กว้างมากนะ แต่เราได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ย มีทั้งหมวดกายมีเวทนาหมวดจิตหมวดธรรม หมวดธรรมจะมีมากที่เราสวดในอริยมรรคองค์แปด มรรคสัจก็จะเป็นอยู่ใน ในหมวดธรรมเหมือนกันนะแต่ถ้ามีเวลาจะแนะนำ รายละเอียดเพิ่มเติมในสติปัฏสติปัฏฐานสูตรที่เราสวดเนี่ย เราเอาเฉพาะเอามาสวดเฉพาะบางส่วนนะ ส่วนที่สมบูรณ์ทั้งหมดเลยไม่ได้เอามาแต่เราจะอาจจะมีเวลาก็จะชี้แจงนะ ในสติปัฏฐานสี่มีหมวดกายเวทนาจิตธรรมหมวดกายก็มีหลายหมวดนะอย่างที่เราสวด คือ หมวดกายเวทนาจิตธรรมย่อๆก็เรียกว่า นิเขปบทหรือบทบทสรุปของการปฏิบัติคือพิจารณากายในกาย ในหมวด หมวดอะไร หมวดสติปัฏฐานหมวดกายนะ ก็มีลมหายใจก็เป็นที่ว่าที่เราสังเกตเวลานั่งนั่งสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออก ชื่อว่าเป็นสังเกต สังเกตกายในกายในหมวดกาย แล้วก็เนี่ยอานาปานสตินะแต่ถ้าเราเดินก็กำหนดการก้าวการเดินในอาการของ อากับกิริยาอาการของกาย ส่วนใดส่วนหนึ่งที่กำลังทำหน้าที่กายส่วนนั้นที่ถูกกำหนดเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นอันนี้หมวดกาย และก็หมวดกายอย่างอื่นอีกยังมีอิริยาบถย่อยๆการก้มการคู่การเหยียดการเงยการ คู่การดื่มการเคี้ยวการลืมตาการอ้าปากการ ทำขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็เรียกว่า สัมปชัญญะปัปพะเราจะทำอะไรรู้สึกตัวทั้งหมดเลยจะก้าวไปทางหน้าจะถอยจะกลับ จะ ก้มจะคู่จะเงยจะใส่ เจ็บหยิบหยิบจับสิ่งของวางสิ่งของจะใส่เสื้อผ้าจะห่มเสื้อผ้าจะทำอะไรทุกอย่างมีสติสัมปชัญญะเขาเรียกว่าหมวดสัมปชัญญะปัปพะ แล้วก็หมวดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเราเดินอยู่รู้สึกตัวทุกครั้งในการเดินเรานอนอยู่รู้สึกตัวทุกครั้งในการนอนมีสติในการนอนนั้นกำหนดรู้ตาม สภาพของการนอนนั้นด้วยสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่ในขณะที่นอนเรายืนอยู่รู้สึกตัวพร้อมในการยืน เรานั่งอยู่เราก็กำหนดรู้ในอิริยาบถนั่งได้นะด้วยสัมปชัญญะว่าเราสังเกตการนั่งอยู่อย่างนี้นั่งอยู่อย่างไรรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการนั่งขณะที่นั่งเราก็สังเกตอานาปานสติหมวดกายในส่วนของลมหายใจด้วย กำหนดอิริยาบถอาการของการนั่งยืนด้วยอันนี้ว่ามีสติสัมปชัญญะแบบสติปัฏฐานสี่แทรกอยู่หลายหลาย หลายหลายแง่นะเราจะสังเกตแง่ในการอาการของกายที่นั่งโดยภาพรวมก็เรียกเห็นอิริยาบถนั่ง สังเกตอิริยาบถนั่งแล้วก็เราสังเกตหายใจเข้าหายใจใจออกด้วยขณะนั้นก็สังเกตอานาปานสติด้วย แต่เรา หายใจเข้าลำตัวขยับขึ้นขยับลงหรือเราก้มเราคู่เราเงยขณะที่เรานั่งอยู่ในนั้นนะเป็นอิริยาบถสัมปชัญญะปัจฉปัจฉะว่าเราขยับขยื่นอย่างนู้นอย่างนี้ถ้ามันปวดมันเมื่อยมันชาเราขยับอย่างนี้เราก็รู้ตัวอาการขยับอย่างนั้นก็เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ และขณะที่หมวดกายยังยังมีหมวดอื่นอีกที่ในส่วนก็คือ หมวดหมวดธาตุหมวดธาตุแล้วก็หมวดเท้า ไปที่เท้าสังเกตที่เท้า เราเห็น เราใส่ใจไปที่เท้าเนี่ยสติก็ไปรู้ไม่ใช่ไปรู้กับเท้าแต่ไปรู้ความตึงความหย่อนความตึงความหย่อนก็เรียกหมวดวาโยธาตุสังเกตความแข็งความอ่อนไปใส่ใจเท้ามีเท้าเท้ามีอาการให้เรารู้สึก แข็ง ของระบบ ธาตุใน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 เท้าของเราก็เรียกกำหนดปฐวีธาตุหรือมันอ่อนแข็งอ่อนก็เรียกปฐวีธาตุหรือว่ามันเย็นมันร้อนมันอุ่นอย่างนี้ก็ถึงพิจารณาในเตโชธาตุถ้าเราสังเกตใส่ใจเท้าเห็นเท้า ในเท้าก็มีหย่อนมีอ่อนก็เรียกเราใส่ใจวายโยธาตุหรือพิจารณาในความเป็นธาตุเราก็ไม่ได้มีกิเลสในขณะที่เราใส่ใจในความเป็นธาตุใส่ใจความแข็ง เช่นว่าพื้นมันแข็งหรือว่าระบบกล้ามเนื้อของเรามันแข็งมันตึงอย่างนี้ตึงทำให้แข็งตึงเนี่ยเป็นวายโยแต่ว่าขณะที่ตึงมันก็ทำให้ส่วนนั้นมันก็มีรู้สึกว่าแข็งแข็งอยู่ แข็งกับตึงตึงมันเป็นเป็นวายโยธาตุแข็งธาตุปฐวีธาตุ หรือมัน อ่อนนุ่มเอิบอาบอันนี้เป็นเป็นอาโปธาตุหรือว่ามันอุ่นมันเย็นมันร้อนก็เรียกว่าเตโชธาตุถ้าเราพิจารณาเห็นอุ่นเห็นอ่อนเราเห็น นั่นเองเห็นโดยความเป็นธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเรามีสติในในส่วนของ พิจารณาโดยความเป็นธาตุนะมัน เราใส่ใจอย่างใดอย่างหนึ่งมันมีสติอย่างใดอย่างหนึ่งมันมีสติปัฏฐานข้อใดข้อหนึ่งอยู่ในในตัวโดยโดยโดยที่เราไม่ต้องไปรู้ว่าอันนี้คือเราพิจารณาในส่วนของ หมวดกายว่าด้วยหมวดธาตุหรือว่าเราพิจารณาโดยความเป็นอสุภะความไม่สวยไม่งามใส่ใจเท้า มันก็สกปรกอะไรหรือเราประเด็นหนึ่งเนื่องด้วยอาการของกายแต่เราพิจารณาโดยความมันสกปรกมันหรือมันสะอาดนี่ ก็เราพิจารณาโดยความเป็นอสุภะหรือสังเกตโดยความเป็นอาการสามสิบสอง เท้า เป็นส่วนหนึ่งของอาการสามสิบสองของร่างกายส่วนขาส่วนระยางอะไรนี้ หรือพิจารณาที่ใดที่หนึ่งโดยอาการ เป็นอวัยวะสามสิบสอง ประการในอาการของร่างกายของเราอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็เป็น หมวดกายเหมือนกัน อันนี้ยังจะมีหมวดอื่นอื่นอีกคือว่าโดยความเป็นอสุภะความไม่สวยไม่งามอันนี้มันก็มีอีก ในในหมวดกาย หรือถ้า เพียงแค่นี้นะหมวดหมวดหมวดกายแล้วก็หมวดเวทนาก็มีเวทนาสบายไม่สบายหรือเฉยเฉย หรือก็มีขณะที่เราเฉยเฉยเฉยเพราะเรา อย่างใดอย่างหนึ่งด้วย ด้วยเจือด้วยอมิตรด้วยว่าว่าเราเปรียบเทียบมันสบายอย่างนี้มันอาจจะเปรียบเทียบเหมือน หรือว่าขณะที่เราปฏิบัติมันจะเป็น นิรามิสุขสุขหรือว่านิมานิรามิทุกข์ทุกข์มันไม่สบายเพราะเรากำหนดการก้าวการเดินอยู่ในกรรมฐานอยู่ หรือเรา ปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ จะไม่มีอามิสปรุงแต่งให้เราไป ชอบไม่ชอบสบายไม่สบายในในสิ่งที่เราพิจารณาในหมวดเวทนา หมวดจิตก็มีหลายอย่างนะหมวดจิต เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะมันจะยาว เดี๋ยวจะหลับกันหมดนะ แม่ดมเคยได้ยินหรือยังเรื่องสติปัฏฐานสี่ ยังเลย ตั้งแต่เอามาสวดแม่ดมยังไม่เคยมา สวดเกือบ เกือบสองปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราทำความเข้าใจไปเรื่อยนะที่เราปฏิบัติทั้งหมดมันอยู่ในสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดแต่เราอาจจะไม่รู้ชื่อนะ ท่านระบุชื่อปุ๊บนั่น แม้แต่บทสวดมนต์หลายหลายบทเป็นเป็น มีอยู่ในสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดนะ หมวดต่างๆว่าด้วยโพชฌงค์องค์การรู้ว่าด้วยอนัตตากับว่าด้วย อะไรหมวดหมวดเป็นหมวดหมวดธรรมหมวดธรรมว่าด้วย ไตรลักษณ์ไตรลักษณะ ธรรมทั้งหมดอยู่ในในหมวดธรรมกายเวทนาจิตธรรมหมวดธรรมจะเยอะมากเลย อย่างนู้นอย่างนี้ กิเลสต่างๆกุศลต่างๆบุญต่างๆดีใจเสียใจ หรือบทมนต์ที่เราสวดแต่ละสวดหมวดโพชฌงค์หมวดอะไรก็เป็นหมวดหมวด หมวดธรรมทั้งหมดเลย ถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจเราก็จะมีกำลังใจเราใส่ใจอยู่ในหมวดธรรมหมวดใดหมวดหนึ่งที่เราไม่รู้ชื่อแต่ว่าเป็นหมวดธรรมนั้น ทำให้เรามีมีสติสัมปชัญญะอยู่ในหมวดธรรมนั้นเราก็ไกลจากกิเลสในขณะนั้น นั้นการปฏิบัติมันจะจะจะทำให้เรา ได้ ไกลจากกิเลส เจริญพัฒนามากขึ้น เอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้แล้วแค่นี้เดี๋ยวเราไหว้พระแล้วก็จะสวดมนต์สติปัฏฐานสี่เอาเฉพาะ หมวดกายก่อนเนาะ หมวดกายที่เอามาสวดกับหมวดอานาปานสติ กับหมวดสัมปชัญญะกับหมวด อิริยา อิริยาบถ มีสามหมวดเนาะที่เราสวดหมวดกายลงในแผ่นชีทแผ่นกระดาษ เดี๋ยวเราไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยกันก่อนแล้วก็ สวดอิติปิโสคล้ายๆกับเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ สวดหมวดสถานสติปัฏฐานสี่ว่าประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมตามอัธยาศัยของเราผู้กำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ในหมวดกายก่อน มาเตรียมตัวเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัน จากนั้นเราไหว้พระ สวดอิติปิโสไม่ต้องแปลบูชาพระรัตนตรัยก็ไม่ต้องแปลเรามาแปลตอน สวดหมวดสติปัฏฐานสี่ว่าด้วยหมวดกาย เราเข้าเฝ้าเครื่องสักการะน้อมกราบน้อมบูชาพร้อมๆกันเข้าไปก่อน กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหะ